นาจินนะครับก็ได้มากันแล้ว มาดังโลกอาประดับโลกนากินโลกนารัต โลกนาจิมโลกนาจินมากันหมดนะครับวันนี้ ก็ก็ลาวความประวัติเป็นมา พวกเองดรกัมปนาททุกที่เป็นทนายความโลกของปอทุจาดทุกที่นะครับ เรามาจากไหนนะบุญทุกที่นี่เรามาจากไหน เรามาจากอ่าวัววังนะครับ อ่ามาจากวัววังซึ่งคุณตรวจอินนี่กับถูกคุณตรวจเปียมนี่แกย้ายมาอยู่น้องต้วยนะครับตั้งรากตั้งต้านอยู่ที่น้องต้วยอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ ก็ตรวจอินตรวจเปียมทุกที่นะครับก็มีบุตรด้วยกันหลายคนเอาแต่จำได้ก่อนวันนี้นะครับก็คือ ใหญ่กลันกับใหญ่กลันกับบ้านอยู่ตรงนี้มาอยู่ที่นี่ก็เทียเพิ่งเทียชีวิตในปะลันหลวงใหญ่กลันอยู่ในกับปะลัน ปะลันไปไหนแล้ว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแกมาเรียกว่าหลกล้านปะลันกับยุงนี่เต็มหมดเลยกับไล่ลังนะ <coughs> ซึ่งก็ เพราะว่าใหญ่กลันนั่นก็เป็นใหญ่กลิ้นนะครับก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าใดซึ่งก็เป็นปัวพ่วงปัวพ่วงก็คือคุณปอของปอทุจาทุกที่นะครับ อ่าปัวพ่วงนี่ก็มาแต่งงานกับยาป้อมแก้วกลับนะครับอ่ามีบุตรด้วยกันถึงอยู่ปักตักหลักต้านอยู่แถวๆนี้นะครับก็จิบก้นด้วยกันก็ก้นโตก็เป็นปอทุจาทุกที่ซึ่งคนติดร่องก็เป็นอาจำรัด ก็เป็นอาจมอาปวงอาเตียซึ่งอาดับนะครับ อากลันอากลิ้น อาจิมอาจินกับ กับซึ่งก็วันนี้ก็ป้าโลกป้าล้านมาแล้วอันนาดับขึ้นมานี่ก่อนนาดับมานี่ก่อน มานี่ก่อนมาแนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อนแล้วเจ้าปราบ แนะนำตัวก่อน อ่า ครับเพราะว่าพวกพ่วงเสร็จก็มี ตาเกลือนตาปั้นตาเปี้ยนตาเจื้อนนะครับก็ ก็มาโยกันแต่ว่าก็แยกย้ายอยู่ละจังหวัดนะครับแต่ร้องวันนี้ก่อนวันนี้คุณอาประดับเนี่ยเป็นคนที่ว่าร้องเพลงโปรมา นะครับก็ก่อนที่ร้องเพลงก็ไอ้กุ้ยตะกี้ก่อนความเป็นมาความอบอุ่นก่อนนี้เป็นอ่านนี้เกิดขึ้นตั้งใจทำอะไรให้พี่น้องกินมั่งเจอนาประดับครับ
สวัสดีญาติพี่น้องทุกคนที่มารวมในวันวันวันประชุมญาติแบบนี้นะดีใจมากๆเลยตัวเองก็ไม่คิดโลกว่าล้านใจตามได้ขึ้นขนาดนี้ก็ดีใจดีใจมากๆกับกับเราไล่ติ๊กก็ติดช่วยกันตามช่วยนะกันมานะคะ แล้วก็ทุกคนกินกันเองตามสัปดาห์แต่ก็มีอะไรมามีอะไรเหมือนกันนะกายบอกกันมานะคะเรารู้จักกันแล้วก็รู้จักกันต่อต่อไปไม่ใช่ว่าวันนี้เสร็จแล้วเสร็จไปเลย ต่อไปก็มีการมีอะไรก็บอกนะคะทุกที่ทุกคนพร้อมที่จะไป ในเมื่อพี่น้องบอกมา แล้วก็ก็ขอบคุณมากๆพี่น้องพี่น้องเดินทางกลับก็ก็เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยค่ะดีใจค่ะดีใจจริงๆค่ะดีใจมากๆก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพค่ะ อ่า นี่เอาลูกก้องก้องแม่ก่อนนะ อ่าลูกลูกก้องแม่แล้วก็น้องน้องทุกๆคนมายืนบนนี้หมดเลยก้องปอปวงกุศมีพี่เจ้าก็โตพี่เจ้าพี่เจ้ามาไปตึ้งมั้ง พี่เจ้าก็